ครั้งแรกกับ Delta Force ครับที่มีกิจกรรมแจกของสุดจ้าบปกติแล้วผมเข้าใจว่าเกมเมอร์ทั่วไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็แล้วแต่ครับถ้ามีอัปเดตอะไรยังไง พวกคุณไม่ค่อยจะสนใจเกมนั้นๆกันหรอกครับก็จะปล่อยผ่านกัน แต่อันนี้อย่าพึ่งครับเพราะว่าอย่างนี้ปกติแล้วอ่ะเกมทั่วไปอ่ะมันจะมีอัปเดตซีซั่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว่ากันไปใช่ไหมฮะและในแต่ละซีซั่นเนี่ยก็จะเพิ่มโน่นเพิ่มนี่เพิ่มนั่นกิจกรรมอีกนิดหน่อยซึ่งแรงจูงใจในการกลับไปโหลดกลับมาเล่นเนี่ยมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นแต่สำหรับ Delta Force ครับมันแตกต่างออกไปเพราะนี่คือกิจกรรมครบรอบ Anniversary Event ครั้งแรกของ Garena Delta Force และเริ่มแจกกันด้วยสกินปืนสีทอง
Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
มาถึงก็แจกของดีกันเลย ไหนจะมีกิจกรรมให้แลกของกันอีกเพียบครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงของรางวัลครับ ผมพามาดูอัปเดตโหมดใหม่ที่มากันใน patch นี้กันสักหน่อย นั่นก็คือ Team Deathmatch มันจะเป็นโหมดแบ่งฝั่งครับ เป็นทีมละ แปด คน อันเนี้ยปกติเวลาเราเล่นกันใช่ไหมเราก็จะเล่นกัน map ใหญ่ๆ ก็ยิงกันแบบนัวๆ ยี่สิบสี่ คนสู้กับ ยี่สิบสี่ คน ใครชอบก็ชอบเลย ใครไม่ชอบก็อาจจะแบบเวียนหัวนิดนึง เพราะว่ามันจำนวนมันเยอะ แล้วก็ skill ระบงระเบิดกระสุนที่ว่อนไปว่อนมาอีกแต่สำหรับ patch นี้ครับตัดเรื่องความมึนหัวออกไปได้เลย เพราะนี่คือ Team Deathmatch ที่แบ่งฝั่งกันฝั่งละ แปด ซึ่งมันก็จะไม่ค่อยมั่วครับ ใครที่ยังไม่ชินกับบรรยากาศสงครามตูมตามเริ่มจากโหมดนี้ก่อนผมแนะนำเลย อ่ะเดี๋ยวผมให้พวกคุณดูกันสักนิดหนึ่งครับ เป็นไง ไม่มั่ว ไม่ตูมตามขนาดนั้น แล้วคอมใครที่แบบไม่ค่อยไหวนะครับ ลองโหลดมาแล้วก็เล่นโหมดนี้ดู เพราะยังไงซะเกมมันก็ฟรีอยู่แล้ว แล้วโหมดนี้ครับใช่ว่ามันจะเป็นแค่สเกลเล็กลงเท่านั้นนะครับ คือเจ้าโหมดเนี้ยมันยังสามารถเกิดได้แทบจะทันทีเลย เหมาะมากๆใครที่จะมา test ปืน หรือว่ามาทำความคุ้นชินกับปืนอะไรก็แล้วแต่ และเงื่อนไขในการชนะของโหมดนี้ครับก็แค่เก็บ kill สะสมให้ครบ หนึ่งร้อย kill ใครถึงก่อนก็เป็นฝั่งชนะไปเท่านั้นเลย
Operation accomplished. Outstanding job.
ถัดมาครับเป็นโอเปอเรเตอร์ใหม่ชื่อว่า Raptor สาย recon สอดแนมตรวจจับศัตรู โดย skill ของ Raptor เนี่ยมันจะเป็นโดรนรูปนกครับที่เราจะใช้ mark ศัตรูและบินสอดส่องได้ คือมันดีมากๆเว้ยเวลาหน้างานจริงอ่ะคือสมมุติอย่างนี้เวลาเราดันไปใช่ไหมผมกำลังจะเข้าธงแต่ทีเนี้ยพอเข้าธงไปแล้วอ่ะเราไม่รู้มีศัตรูหรือเปล่า Raptor แม่งปล่อยนกเลยให้มันบินไปเห็นหมดเลยครับจากมุมสูงน่าจะทำให้เราเข้าธงง่ายขึ้น และนอกจากที่จะสอดแนมได้แล้วครับยังสามารถปล่อยระเบิด อี เอ็ม พี เพื่อทำ damage และก่อกวนกับศัตรูได้ด้วยแถมยังมีฟังก์ชันสุดเร้าใจครับที่ใช้โดรนพุ่งชนพร้อมกับการทำ damage แต่มันก็แบบไม่ได้แรงถึงขั้นทีเดียวตายอะนะก็พอกวนๆได้อยู่ และมาถึงความพิเศษสุดๆครับพิเศษกว่าโดรนนกอีกมันจะเป็น skill passive ครับนั่นก็คือระบบตรวจจับถ้ามีศัตรูเนี่ยเล็งมาที่เราใช่ไหมมันจะมีขอบสีเหลืองๆบนจอครับคอยเตือนกับเราแล้วเราจะรับรู้ได้ทันทีว่ามีศัตรูเนี่ยอยู่ด้านหลังเราหรือด้านที่ขอบจอเนี่ยมันแสดงสีเพื่อแจ้งเตือนกับเราและหลังจากนั้นครับเราจะสามารถตัดสินใจได้ทันทีครับว่าจะหันพลิกไปยิงมันเลยไหมหรือว่าจะวิ่งหลบไปตั้งตัวอะไรก็ว่ากันไปซึ่งตรงนี้สามารถ combo คู่กับ wing cam มันจะเป็นการปล่อยโดรนนกไปสะกดรอยตามคนที่เล็งใส่เรานั่นแหละครับอันนี้ดีจัดเลยโอกาสที่เราจะโดนงัดจากด้านหลังมันก็น้อยลงไปพอสมควรหรือไม่อย่างน้อยๆเราก็มีโอกาสได้สวนบ้าง อีกไฮไลท์หนึ่งที่สำคัญครับ นั่นก็คือแผนที่ใหม่ Fault นอกจากตัวละครใหม่ที่โคตรเก่งแล้ว ยังมี map ใหม่เพิ่มเข้ามาใน patch นี้กันด้วย มันจะเดือดกว่าทุกๆทีครับ เพราะว่าแผนที่นี้มาพร้อมกับเครื่องบินรบ เอฟ สี่สิบห้า เอ ที่บินอยู่เหนือหัวเรา ผมอาจจะไม่ค่อยถนัดสายเครื่องบินสักเท่าไหร่แม้ผมจะพยายามฝึกบินมาแล้วสักพักก็ตาม ด้วยแบบนี้ครับมันจะเป็น map ที่มันมีขนาดใหญ่พอสมควร ซึ่งมันก็อาจจะดูผิดแปลกไปจากก่อนหน้านี้ ตามที่ผมเข้าใจก็คือ Delta Force เนี่ยเขาพยายามที่จะทำ map ขนาดเล็กๆครับแล้วก็บีบให้คนเนี่ยเข้ามาซัดกันอารมณ์สงครามเนี่ยมันก็จะได้แน่นๆ แต่อันนี้มันให้อารมณ์ที่แตกต่างกันออกไป พวกคุณอาจจะยังไม่รู้สึกครับถ้ายังเป็นโหมด Attack Defense และถ้าจะพูดถึงโหมด Attack Defense เท่าที่ผมเล่นมาฝ่ายบุกแม่งเหนื่อยจัดเลยกว่าจะดันได้แต่ละพื้นที่เพราะว่าไอ้ map เนี่ยมันจะเป็นหน้ากระดานเว้ยเวลาเดินยิงใส่กันนะนะแล้วสำคัญเลยก็คือไอ้ฝ่ายกันอ่ะมันยิงข้ามกันได้ด้วยเว้ยมันเป็นหน้ากระดานก็จริงแต่มันสามารถยิงจากซ้ายไปขวาจากขวามาซ้ายได้ มันมีพื้นที่เปิดค่อนข้างเยอะ แถมยังไม่พอนะแม่งยังมีพวกตัวอาคารเนี่ยเพียบเลยเว้ย มุมดักตามอาคารเยอะจัดๆ แล้วถ้าเราไปมองของฝั่งบุกครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้น วิ่งมาแบบโล่งๆ โล่งชิบหาย นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมบุกเนี่ยเหนื่อยหน่อย เพราะเรื่องพื้นที่ของฝ่ายกันแม่งดีจัดเลย และทีนี้ครับที่ผมอยากชวนพวกคุณคุยของแบบนี้ คือมันจะมีอีกโหมดหนึ่งครับที่เป็นโหมดยึดธง ซึ่งบันเทิงครับลองหารถกันแบบระงม เพราะว่าตัว map เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วนมากๆ และก็ใหญ่โคตรๆแต่ผมจะขอสรุปหลักๆให้ฟังแบบนี้ คือเขาทำ map มาเนี่ยโอเค มันใหญ่ แต่จุดที่น่าสนใจครับก็คือตรงกลางเนี่ยมันจะมีพื้นที่แคบๆเว้ย แล้วก็จะมีธงด้วยกันถึงสามธง ความหมายคืออะไร ถ้าเรายึดไอ้ธงบริเวณเนี่ยทั้งสามธงได้ เราจะกันพื้นที่ได้ง่ายกว่าพื้นที่อื่นๆ และพอมันกันง่ายแล้วเนี่ย นั่นทำให้สามธงเนี่ยมันทำแต้มกับเราได้ไวขึ้นครับ ส่วนรอบนอกครับ เท่าที่ผมสังเกตคนจะไม่ค่อยอยากจะไปกันสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันไกล การปะทะก็น้อย การย้ายจุดไปยังธงอื่น มันก็ทำได้ยากกว่าจุดอื่นๆด้วย แต่แต่พอคนไม่ไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้น แต้มฟรีไง แต้มธงฟรีเลย เพราะคนไม่ค่อยอยากมา ถ้าเรายึดได้แล้วเนี่ยก็อยู่กันธงอีกสักแป๊บหนึ่งครับ เคลียร์สักตัว สอง ตัว หลังจากนั้นผมคิดว่าปล่อยธงนี้ยาวๆได้เลย วิ่งไปยังธงอื่น พอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนั่นทำให้ธงด้านนอกเนี่ยมันก็ดูมีข้อดีไม่แพ้กับบริเวณธงด้านใน ทีนี้มันก็อยู่ที่เราแล้วครับว่าเราจะวางแผนการยึดธงยังไง เพื่อให้ทีมของเราได้แต้มที่สูงที่สุด แต่ผมก็เชื่อครับว่าหลายคนน่ะช่างแม่งกูวิ่งไปตรงกลางวิ่งไปจุดที่เดือดที่สุดนั่นแหละครับทีนี้กลับเข้าเรื่องที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนั่นก็คือกิจกรรม Anniversary Event ครั้งแรกของ Garena Delta Force หลักๆเลยคือแค่พวกคุณเนี่ยล็อกอินทุกวัน แล้วก็ทำภารกิจตามที่รายการของตัวเกมไป รับของรางวัลสูงสุดถึง สามพันเก้าร้อย Delta Ticket พร้อม skin สุดเท่เลย ตอนนี้เวลายังเหลือครับในการรับของอ่ะยังไงก็รีบไปโหลด แล้วก็เข้าไปรับของรางวัลทำภารกิจเล็กๆน้อยๆไว้ก่อนครับของก็แจกกันเพียบอย่างไอ้ปืนทองดำอย่างเงี้ยสวยไหมสวยเข้ามารับกันไว้ก่อนครับผมไม่อยากให้คุณพลาดของฟรีเหล่านี้ และนอกจากของแจกแล้วเนี่ย Delta Force ครับก็ยังได้ collab กับ Arknights มี skin Operator Hackclaw X Wiš'adel เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก กันยานี้
I was born to hold the blade.
Hear the whispers in my blood, oh, I love the chase. Tired of giving out my fate, my candy eyes.
ใครที่เคยลบเกมไปนะครับ หรือว่ายังไม่ได้เข้ามาล็อกอิน รีบกลับมาเอาของก่อนครับ เกมคุณภาพแบบนี้กับการแจกของรางวัลใหญ่ ๆ แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยอย่างแน่นอน เกมก็ฟรี ของก็แจกเยอะ แถมผู้พัฒนายังอัปเดตเกมอยู่เรื่อยๆอีก ใครที่กำลังหาเกมยิงแบบมันๆเดือดๆณเวลานี้ยังไงก็ต้อง Delta Force ครับ การันตีด้วยว่าผู้เล่นตอนนี้ทะลุ สองแสน ไปแล้ว